ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาดู อันนี้โทรศัพท์ Xiaomi นะครับ T11 นะครับ ซึ่งเป็นตัวเรือธงอยู่นะฮะ10,000 กว่าบาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่120 วัตต์นะครับ ปัญหาของมันก็คืออะไรรู้ไหมครับ คืออันนี้คือสายชาร์จ ที่ผมซื้อมาแล้วเขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับเดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนะครับดูที่หน้าจอนะครับ เขียนขึ้นแค่ว่าชาร์จด่วนนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เต็มนะครับไม่เปลี่ยน เรามาดูสายชาร์จของแท้มันนะครับอันนี้ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างมีตัวหนังสือมีโลโก้อะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่ความเร็วในการชาร์จนะครับ เสียบเข้าไป ขึ้นว่า ชาร์จ120 แม็กนะครับดูความเร็ว91 1 2 3 92นะครับ1 2 3 4 5โอเค คราวนี้เราก็จะมาดูสายชาร์จที่ซื้อมาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของ เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามีของยี่ห้ออยู่นะครับ เราดูนะครับมันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ ดูนะครับ มันจะขึ้นว่า ชาร์จด่วนแล้วก็ขึ้นว่ามี่เทอร์โบชาร์จนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็ยังไม่ขึ้นเลขหนึ่งเลยนะฮะก็ถือว่า เป็นการชาร์จที่แบบก็ดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ คราวนี้เราจะมาลองสาย กะโหลกกะลานะครับ สายปาจิงโกะนะครับ ซึ่งเป็นหัวของไท อะไรไทโบราณนะครับเราจะใช้หัวอะแดปเตอร์แปลงเป็นไทซีนะครับ
เข้าไปเข้าไปอย่าขัดจังหวะจริงเอา
เสียบเข้าไหมเอาเดี๋ยว เข้าแล้วนะครับ ลองชาร์จดูนะครับ ขึ้นว่า92นะครับตัวนี้ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับโอเคคราวนี้เราใช้สายของโนเกียนะครับทีนี้ สายโนเกียไม่ใช่สายกะโหลกกะลาปาจิงโกะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับ เสียบเข้าไปแล้วครับมาดูสิครับว่ามัน
ขึ้นว่าอะไร ขึ้นว่าชาร์จด่วนมีเทอร์โบชาร์จนี่นะครับ สายที่มียี่ห้อนะมันก็จะแบบมี ขึ้นว่าชาร์จด่วนมีเทอร์โบชาร์จอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นสายคุณภาพนะครับโอเคครับผมจบ
คลิปเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายครับ